จับ จี พี เอส กันอีกแล้วนะครับทุกคนคันนี้ยังไล่ไม่จบนะทุกคนปล่อยมันจะแรงอ่ะทุกคน แต่ตอนนี้มันก็ไม่แรงสักทีทุกคนเออไม่รู้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนเออมาวันนี้เดี๋ยวจะพาร้อยสิบนะทุกคนนะไปจับ จี พี เอส กันอีกแล้วนะครับทุกคนคันนี้ยังไล่ไม่จบนะทุกคนนะมามาดูกันเลยตอนนี้สเต็ปเป็นแคมท่อสเตอร์เหมือนเดิมนะครับทุกคนตอนนี้สเตอร์มันจะเป็นแบบว่าสเตอร์แบบว่าเล็กหน่อยนะทุกคนนะสเตอร์แบบสิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนสิบสี่ยี่สิบเจ็ด ก็สเตอร์ขนาดนี้นะทุกคนมันต้องใช้ระยะทางนะเพราะว่าแบบว่าสเต็ปแคมตัวเดียวที่จริงคือมันต้องใช้ระยะทางอยู่แล้วนะครับทุกคน มันต้องใช้ระยะทางแล้วก็มันต้องแบบว่าดูอากาศด้วยทุกคนแบบว่าถ้าลมมัน ลมมันพัดสวนเราอะทุกคนเออคือมันก็จะทำให้ความเร็วมันลดนะเออคือมันมันมันหลายปัจจัยมันจุกจิกนะทุกคนนะกว่าจะมัน ปล่อยมันจะแรงอะทุกคน แต่ตอนนี้มันก็ไม่แรงสักทีทุกคนเออไม่รู้เป็นอะไรก็เดี๋ยววันนี้ ผมจะให้น้องผมไปขี่นะสักประมาณสามรอบแล้วก็ จับทั้ง จี พี เอส GoPro แล้วก็โทรศัพท์เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวพอเรา ไล่สเต็ปแคมตัวเดียวเสร็จนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่า จะไล่เสร็จตอนไหนนะแต่ว่าถ้าถ้าไล่เสร็จคือผมจะไปต่อที่สเต็ปห้าสิบสี่นะทุกคนนะเออห้าสิบสี่เพราะว่าช่วงนี้สนามกมเห็นเขาบอกว่ากมก็จะเปิดแล้วแต่ว่ามันมีอะไรนะโควิดสายพันธุ์ใหม่ทุกคนไอโอไมครอนอะไรเออก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดไหมนะทุกคนนะเออถ้าเปิดนะถ้าเปิดผมไปแน่ทุกคนเจอกันเจอกัน โอเคทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันตอนที่แบบว่า ขี่กันเลยทุกคนโอเคไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมได้จับ จี พี เอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทุกคนน่าจะได้เห็นกันไปในคลิปแล้วนะ ผมรู้สึกว่าเลนนี้มันแบบว่าทุกคนมันดูลมดิทุกคนดูลมดิ คือวันนี้วิ่ง ชนลมไม่ใช่ลมวันนี้วิ่งชนพายุเลยทุกคน
เออ
วันนี้วิ่งชนพายุเลยจริงๆ คือ ผมไม่ต้องดู จี พี เอส ผมก็รู้ว่ามันวิ่งไม่ได้ทุกคนวันนี้มันลมมันเยอะเกินนะ เดี๋ยวต้องให้น้องๆแบบว่าตัวเบาๆมาลองขี่นะทุกคน นะก็ ทุกคนดูสภาพรถนะ ทรงอะไรมัน มันไม่สดนะแต่มันมันก็เออมันก็ดูได้อะทุกคนแต่ว่า แต่ว่ามัน มันชนลมมันทุกคนรถมันไม่มีกำลังนะรถมันแคมท่อสเตอร์นะครับทุกคน
ลมมันพัดแรงนะ
ครับแล้วก็เราวิ่งวิ่งสวนกับลมอ่ะทุกคนเราวิ่งชนพายุอ่ะทุกคนคิดดูทุกคนวิ่ง
นี่ดูดู
ลมพัดไปเนี่ยเราเราวิ่งอ่ะ
ดูลม
เออทุกคนคิดดูดิ นะ ก็คลิปนี้ผมไม่ไม่คาดหวังอะไรแล้วคือว่ามามาถ่ายหรือว่ามาอัปเดตก็แล้วกัน นะอัปเดตอาการรถทรงรถอะไรพวกนี้นะ เออก็ ไม่มีอะไรแล้วทุกคนคลิปนี้โอ้โหโคตรแบบว่า fail เลยว่ะทุกคน
สงสัยต้องขึ้นหน้าสีแล้วลูกพี่
เออหรือว่า พอแค่นี้วะ
เออจะไปต่อหรือพอแค่นี้
หรือว่าเราจะพอแค่นี้แล้วเราจะไปห้าสี่กันเลยทุกคน
เออไม่ไหวละ
เออแล้วไปว่าห้าสี่ทำห้าสี่ก็ไล่รอสนามเปิดอ่ะทุกคน ยังไงดีวะ คือตังอ่ะพร้อมพร้อมมากเลย พร้อมที่จะขอแม่อ่ะทุกคน
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ใครที่ชอบนะใครที่ชอบ ใครที่ชอบรถผมนะทั้งสองคันนะเออใครอยากติดตามคันไหน ใครอยากติดตามคันไหนนะครับใครอยากติดตามรถผมว่ามันจะไปต่อยังไงหรือยังไงก็ กดติดตามไว้นะกดติดตามช่องไว้แล้วก็ใครที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปว้าว รถสวยเกิน นะก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะทุกคนก็เออไม่ขออะไรมากขอให้กดถูกใจนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคน ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอน นะครับ
สงสัยต้องขึ้นหน้าสีแล้ว
ไป